สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มีสกุชชี่ล็อตใหม่เข้ามานะคะ จากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ ตอนนี้ก็จะกลับมาขายแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ID Line จะขึ้นไว้ที่ตรงหน้าจอนี้เลยนะคะ รับโอนธนาคารกสิกรไทย Wallet ตู้บุญเติมนะคะ ค่าส่งเริ่มต้นลงทะเบียน 30 EMS 50 นะคะ บวกเพิ่มตามน้ำหนักค่ะ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะจะให้ดูเป็นของปล่อยก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะมีเป็นไอติมนะคะ อันนี้จะเป็นแบบรอยเปื้อนจากโรงงานนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ ใครสนใจก็แคปภาพนี้ไปเลยค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นแกะอัลปาก้านะคะ ตัวนี้ก็มีสีเปื้อนเหมือนกันนะคะ เป็นของ I Love Squishy นะคะ ราคา 30 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นถุงเงินนะคะ จะเป็นของ Deco Me Shop นะคะ อันนี้ก็เนื้อนิ่ม slow นะคะ ราคา 65 บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตำหนินะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ใครสนใจก็แคปภาพนี้ไปเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น squishy tag นะคะ อันนี้จะเป็นของ Cafe DM นะคะตำหนิจะเป็นแตกๆประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ 60 บาทนะคะ ใครสนใจก็แคปภาพนี้ไปเลยค่ะ ต่อมาเป็นโดนัทนะคะ จะเป็นของ Sammy the Patissier นะคะตำหนิก็จะเป็นแตกๆนิดๆหน่อยๆนะคะ นิ่ม slow นะคะ 70 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นไดโนเสาร์นะคะ เป็นแบรนด์วาวนะคะ นิ่ม slow นะคะ อันนี้จะเป็นตำหนิที่มาจากโรงงานนะคะ ก็เลยนำมาขายเป็นมือสองนะคะ เนื้อดีมากนะคะ ใครสนใจแคปเลยค่ะ ราคาชิ้นละ 70 บาทนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ จะมีเป็นข้าวปั้นคิตตี้นะคะ อันนี้จะเป็นของแบรนด์แองจี้นะคะ นิ่ม slow มากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวตำหนิค่ะ จะเป็นแบบแตกๆนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ใครสนใจนะคะแคปภาพเลยค่ะ ราคา 55 บาทนะคะ เอาไปบีบเล่นฟินๆก็ได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นนี้นะคะ เป็นไอติมของ Gingerbread นะคะ นี่นะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ อันนี้ขออนุญาตไม่แกะนะคะ มันจะเป็นตำหนิเหลืองๆนิดหน่อยนะคะ นี่นะนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ราคา 69 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นแพทซูนะคะ อันนี้ตำหนิเยอะมากนะคะ นี่นะคะจะเป็นตำหนินะคะตำหนิเยอะนะคะ มีรอยตรงนี้ด้วยแต่ว่าบีบฟินนะคะ เนื้อดีเหมือนของแท้เลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ของแท้นะ ใครสนใจแคปเลยนะคะ ราคา 50 บาทค่ะ ชิ้นใหญ่นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นของเซลล์มีตำหนิจากโรงงานนะคะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ จะเป็นมินิราคาชิ้นละ 2 บาทนะคะ มีจำนวนจำกัดตามภาพนะคะ สนใจแบบไหนแคปภาพมาเลยนะคะ อันนี้จะไม่มีรูปลงในจีนะคะ เพราะเป็นของเซลล์ นี่นะคะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นอุ้งเท้าแมวนะคะ จะมีตำหนิเป็นแบบสีเปื้อนนะคะ ขอคนรับได้นะคะ ชิ้นละ 2 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปูนะคะ ปูอันนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเนื้อแบบดูพรุนๆเนาะ นี่นะคะนิ่ม slow นะคะ แล้วก็มีเป็นเมลอน bun นะคะ อันนี้ก็จะแบบเนื้อแข็งๆนะคะ แต่ก็บีบได้อยู่นะคะ ราคา 2 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็นพวก bun นะคะ สนใจ bun หน้าไหนก็แคปไปเลยนะคะ จะเป็นแบบหน้าลอกๆนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ 2 บาท แล้วก็เป็นแบบพวกนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ชิ้นละ2 บาท ต่อมานะคะจะเป็นอันละ5 บาทนะคะ เริ่มกันที่แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นปูนะคะ อันนี้เป็นงานปกตินะคะ แต่มีสีเปื้อนนะคะ อันนี้จะชิ้นละ5 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปลาเทกินะคะ นิ่มสโลนะคะ มี2สี ต่อมาค่ะจะเป็นแบบ เพชรบันแพนด้านะคะ อันนี้ก็ชิ้นละ5 บาทนะคะ แล้วก็เป็นซาลาเปาค่ะ อันนี้จะเป็นแค่ตำหนิสีเปื้อนเท่านั้นนะคะ จะมีเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นปังปอนตัวนี้ด้านหน้าก็ปกตินะคะ แต่ว่าด้านหลังจะมีสีเปื้อนนะคะ สนใจแคปภาพเลยค่ะชิ้นละ5 บาทค่ะ ต่อมานะคะเป็นของเซลล์ชิ้นละ15 บาทนะคะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบมีตำหนิจากโรงงานนะคะ เป็นสีเปื้อนนะคะ เป็นไส้กรอกนะนิ่มสโลนะคะชิ้นละ15 บาท แล้วก็เป็น นี่นะคะ เป็นมะเฟืองนะคะ อันนี้เป็นตำหนิแตกๆนะคะ เนื้อดีนะคะ ตัวนี้15 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นมินินะคะ ราคาชิ้นละ9 บาทนะคะ มีราคาส่งให้สำหรับคนที่จะรับไปขายต่อนะคะ สามารถทักมาถามทางร้านได้นะคะสำหรับใครที่ซื้อไม่ถึง1โหลสามารถเลือกแบบได้นะคะ แต่ถ้า1โหลขึ้นไปทางร้านจะคะแบบให้นะคะ โหลละ95 บาทนะคะ อันนี้ให้ดูที่ทำเป็นเซตก่อนนะคะ มีเซตเดียวนะคะ นิ่มสโลนะคะ อันนี้ได้5ชิ้นนะคะ เซตละ30 บาทนะคะ สนใจแคปเลยค่ะ มีเซตเดียวนะคะ เริ่มดูกันทีละแบบนะคะ แบบแรกนะคะ ก็จะเป็นอุ้งเท้าแมวนะคะ สีคร่าวๆนะคะ จะมีเป็นสีเขียวนะคะ สีฟ้า แล้วก็มีเป็น สีส้มนะคะ ราคาชิ้นละ9 บาทค่ะ อันนี้เป็นราคาปลีกนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบันนางเงือกนะคะ อันนี้ก็มีทั้งหมดประมาณ5สีนะคะ มีสีฟ้านะคะ สีเหลือง สีเขียวนะคะ สีชมพู แล้วก็เป็น สีส้มนะคะ แบบต่อมานะคะก็จะเป็นปูนะคะคร่าวๆมี3สีนะคะ มีสีเขียว สีเหลืองนะคะ แล้วก็มีเป็นสีชมพูนะคะ มีเป็นเมลอนบันเข้ามาด้วยนะคะ มีสีชมพู สีฟ้านะคะ สีเขียว สีเหลืองนะคะ แล้วก็มีเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีเป็นซาลาเปาด้วยนะคะ ซาลาเปาโดนกัดนะคะ ตัวนี้น่ารักมากนะคะ แบบนี้หายากนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ เกือบเท่ามีเดียมเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบมินิไอติมนะคะ อันนี้ก็เข้ามาไม่กี่ชิ้นนะคะ รีบๆเลยนะ นิ่มสโลมากนะคะ รับไปขายต่อได้กำไรเยอะเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบที่มีมาน้อยมากๆนะคะ อย่างละชิ้น2ชิ้นนะคะ จะมีเป็นบิสกิตคิตตี้นะคะ ปังปอน อันนี้แบบไม่มีตำหนินะคะ แล้วก็มีเป็น หัวยูนิคอร์นนะคะ มีเข้ามาประมาณ 1-2 ชิ้นเท่านั้นนะคะ คือแบบมีน้อยเนาะพวกนี้ แล้วก็จะเป็นแบบเลมอนนะคะ หรือมะละกอก็ได้นะคะ แคปภาพไปนะคะ มีชิ้นเดียว แล้วก็มีเป็นแบบหมีปูนะคะ ประมาณนี้นะคะคร่าวๆค่ะ มีราคาชิ้นละ9 บาทนะคะ มีราคาส่งค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นจัมโบ้นะคะ ราคาชิ้นละ29 บาทนะคะ ไม่มีราคาส่งแล้วนะคะ อันนี้คือให้เป็นราคาส่งไปเลยนะคะ ถูกมากๆนะคะ ปกติจะชิ้นละ35นะคะ ตัวนี้จะเป็นปังปอนคิตตี้นะคะ แบบไม่มีตำหนินะคะ แต่บางชิ้นก็อาจจะมีบ้างนะคะ เพราะเป็นของไม่แท้ แต่ก็เลือกงานดีๆมาให้เนาะ นี่นะคะ เนื้อนิ่มสโลนะคะ29 บาทนะคะ สต็อกของมีตามที่ให้ดูเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ มีสีชมพูนะคะ สีขนมปังแล้วก็จะมีเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนสีไหนสามารถแคปภาพไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ 29 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นม้ายูนิคอร์นนะคะ อันนี้ก็ มี 2 ชิ้นเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้งานดีมากนะคะ ปกติก็ 35 นะคะ ราคา 29 บาทนะคะ นี่นะคะ นิ่ม slow นะคะ 29 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหัวหมีนะคะ เป็น head bun หมีเนาะ มี2สีนะคะ สีขนมปังแล้วก็เป็นสีเหลืองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น เค้กโรนะคะ อันนี้งานดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ 29 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบไซส์จัมโบ้ที่มีมาอย่างละชิ้นเท่านั้นนะคะ 29 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นคิตตี้ดอกไม้นะคะ แล้วก็ข้าวโพดปิ้งนะคะ slow มากนะคะ แล้วก็มีเป็นฮอทดอกนะคะ อันนี้ไม่ได้มีสีเปื้อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สนใจแคปภาพนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นจัมโบ้นะคะ ราคาชิ้นละ 35 บาทนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นของแท้นะคะ เป็นของสกุชี่ฟัน แต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้แพ็กเกจมานะคะ เดี๋ยวจะแถมแพ็กเกจอย่างอื่นไปให้นะคะ นี่นะคะจะเป็นแบบ สีเหลืองไข่นะคะ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ เนื้อนี่คือนิ่ม slow มากนะคะ เทียบให้ดูจากสีปกตินะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนมด้วยนะคะ เป็นอันนี้จะเป็นกล้วยหอมนมเนาะ นิ่ม slow มากนะคะ นี่ อันนี้นำเข้ามาเองจากต่างประเทศเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างเนื้อนะคะ คือว่าเนื้อดีมากๆจริงๆนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้องานของแท้นะคะ แต่ว่าขายเซลล์ให้นะคะ เพราะไม่มีแพ็กเกจ 35 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ไม่ใช่งานไม่แท้แน่นอนค่ะ ต่อมานะคะมาดูของแท็กบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นแท็กที่ราคาถูกที่สุดนะคะ ราคา 15 บาทนะคะ เป็นแท็กขนมหวานแบบนี้นะคะ เนื้อดีนิ่ม slow นะคะ มีแท็กแถมให้นะคะ จะเป็นแท็ก Heart for Chris นะคะ นี่ ใครสนใจแคปเลยนะคะ มีชิ้นเดียวค่ะ 15 บาท ต่อมานะคะจะเป็น Sugar Bun Cutie นะคะ อันนี้คือหายากแล้วนะคะ ร้านอื่นก็ไม่ค่อยเห็นขายกันแล้วนะคะ มีทั้งหมด 2 สีนะคะ เริ่มกันที่สีแรกนะคะ จะเป็นสีม่วงนะคะ จะเป็นสีม่วงออกพาสเทลนะคะ สกรีนลายน่ารักมากนะคะ นี่จะเป็นแท็กนะคะ เนื้อดีนิ่ม slow มากนะคะ ราคาปลีกนะคะ ชิ้นละ 75 บาทนะคะ มีราคาส่งสำหรับ 3 ชิ้นขึ้นไปค่ะ สีได้ค่ะ นี่นะคะ นิ่ม slow ทุกชิ้นเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ สีนี้สวยมากนะคะ แนะนำเลย slow เหมือนกันทุกชิ้นนะคะ ใครสนใจสีไหนก็สามารถแคปภาพได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้มีโปรด้วยนะคะ โปรปิดเทอมนะคะ ซื้อคู่นะคะ ปกติจะอยู่ที่ 160 บาทนะคะ ก็ ซื้อคู่นะคะ ก็ลดไปเลยนะคะ เหลือ 150 บาทนะคะ ค่ะ เมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ ปกติซื้อคู่จะ 150 นะคะ อันนี้ก็โปรนะคะ ซื้อคู่เหลือ 145 นะคะ ต่อมานะคะมาดูที่ไม่ใช่สกุชี่บ้างนะคะ อันนี้จะเป็นขาหนีบโทรศัพท์นะคะ แบบยึดติด แล้วก็หนีบโทรศัพท์คล้ายๆขาตั้งกล้องนะคะ ลองซื้อไปใช้ดูนะ ราคา 50 บาทมีอันเดียวนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูสกุชี่แท้กันบ้างนะคะ อันนี้ก็มีสต็อกหลายชิ้นนะคะ นี่นะคะ มีสต็อกหลายชิ้นเลยนะคะ นี่นะ มีสต็อกทั้งหมด 7 ชิ้นนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เอาเข้ากล้องให้ดูแค่นี้เนาะ เดี๋ยวมันจะล้นกล้องนะคะ นี่ค่ะจะเป็น Mary Shocky นะคะ จะเป็นของแบรนด์พี่จอมมี่นะคะ ไม่มีราคาส่งแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ราคาส่งไปเลยค่ะชิ้นละ 50 บาทนะคะ นี่คือได้มาถูกก็ขายให้ถูกนะคะ มีสีเข้มกับสีอ่อนนะคะ ขอขายสีมาให้นะคะ เนื้อดีนะคะ ทุกสีเลย นี่นะคะ 50 บาท ต่อมานะคะก็จะเป็นเต่าของเล่เล่นะคะ อันนี้ราคา 80 บาทนะคะ พวกของแท้นะคะ อาจจะมีตำหนิบ้างจากโรงงานนะคะ อันนี้นำมาเซลล์ให้นะคะ นี่นะ ใครไม่ซีเรียสตำหนิก็สามารถสั่งได้นะคะ เนื้อดีมากเลยนะคะ ตรงนี้ขอไม่บีบน้อยเพราะว่ามันจะแตกง่ายนะคะ นี่นะคะ 80 บาท สนใจแคปภาพเลยค่ะ อย่างต่อมานะคะ จะเป็นซารุพุรุนะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์มิชี่นะคะ นิ่ม slow มากนะคะ 70 บาท มีชิ้นเดียวค่ะ แล้วก็จะเป็นมิสแคนดี้เอ็กนะคะ จะเป็นของแบรนด์พี่จอมมี่นะคะ ราคา 90 บาทนะคะ แจ้งไว้เลยนะคะ ของแท้บางชิ้นอาจมีตำหนิจากโรงงานด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นส้มของไอบลูมค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่น PPAP นะคะ อันนี้ขอบีบเบาๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันแตกอยู่แล้วเนาะ มีแตกมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ซื้อไปแกะดูแล้วมันแตกไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะนำมาเซลล์ให้นะคะ บีบให้ดูเบาๆพอเนาะ slow แน่นอนค่ะ 140 บาท แล้วก็จะเป็นว้าวเรนโบว์นะคะ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ว้าวโพนี่นะคะ อันนี้เนื้อดีมากนะคะ อาจจะมีตำหนิบ้างนะคะ แต่ว่าตัวนี้เท่าที่ดูไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าได้มาแบบตำหนิน้อยมากเลยนะคะ ตัวนี้ ราคา 135 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นว้าวบันนี่นะคะ เป็นของว้าวโพนี่ทำร่วมกับ Toy Box Shop นะคะ 145 บาทนะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ นี่นะคะ 145 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นชิ้น special เลยนะคะ คือมันใหญ่นะคะ เลยเอาแบบใส่ตะกร้ารีวิวไม่ได้เนาะ อันนี้นะคะจะเป็นแอปเปิลนะคะ เป็นนี่นะคะคือใหญ่มากๆจริงๆนะคะ นี่นะคะ เป็นแอปเปิลสีแดงนะคะ มีชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะจำนวนจำกัดนะ แล้วก็ถูกมากด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตบีบให้ดูนะคะ เพื่อเห็นความ slow นะคะ นี่นะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อันนี้แม่ค้าก็ยังอยากได้เองเลยนะคะ แต่ว่าหามาได้ชิ้นเดียวนะคะ ก็เลยนำมาขายให้เนาะ ถูกๆนะคะ ราคา 245 บาทนะคะ คือชิ้นมันใหญ่มากนะคะ เทียบกับสกุชี่ไซส์มินินะคะ แล้วก็แบบอันนี้ก็ชิ้นใหญ่แล้วนะคะ นี่นะคะ ยังเทียบไม่ได้เลยเนาะ 245 นะคะ มีชิ้นเดียวนะคะ งดต่อนะคะ ตัวนี้เพราะว่าได้มาแพงอยู่เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับสกุชชี่ที่เข้ามารอบนี้นะคะ คือพยายามหาของถูกๆมาให้นะคะ สามารถมาอุดหนุนกันได้นะคะ แล้วก็ทางร้านมีของแถมทุกออเดอร์นะคะ ใครสนใจก็ทัก ID Line ไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย